สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับและ FC ที่เป็นกำลังใจให้นะครับผม สวัสดีกันวันนี้วันที่3ครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับ3 มกราคม วันนี้จะพาพี่น้องมาดูไม้ที่เรานั่งแท่นไว้ครับ อัปเดตไม้หน่อยนะครับ หลังจากที่เอาไปพักฟื้นไว้ โดนแดดเบาๆนะครับ ให้อยู่ในร่ม มีแค่แสงแดดนิดๆหน่อยๆครับพี่น้องครับ จะพาไปดูไม้อนุบาลนะครับ ว่าเขาจะสวยแค่ไหนนะครับไม้ที่ผมนั่งแท่นไว้นะครับ ไปดูพร้อมกันพี่น้อง หลังจากปีใหม่หยุดยาว ไม่ค่อยได้เดินเข้าสวนเลยครับผม อันนี้ผมจะมาโน้มกิ่งครับนี่ พี่น้องครับ จะโน้มกิ่งครับ จะโน้มกิ่งไม้ต้นนี้ก่อนครับพี่น้องครับ ไม่ต้องไปเข้ารวด โน้มกิ่งเอาครับ ฝนนี่น่าจะตกนะครับนี่พี่น้องครับ ดูเหมือนฝนจะตกครับ นี่ก็เป็นลวดดัดบอนไซพี่น้อง เอามาโน้มกิ่งชวนชมครับ ผม ดูจากลมแล้วน่าจะเป็นลมฝนครับผม ไม่น่าจะเป็นลมหนาวแล้วครับเนี่ย น่าจะเป็นฝนมากกว่าพี่น้อง ใช้ไม้แขวนเสื้อก็ได้ครับ ใช้ลวดหรือไม้แขวนเสื้อ หรือลวดดัดบอนไซครับ ถ้าไม่เสียดายลวดครับ ก็มาตัดเอาพี่น้อง ใช้หลอดกาแฟครับนี่ ป้องกัน เดี๋ยวกิ่งชวนชมจะเป็นแผลครับจากการ ขูด นี่ครับ เดี๋ยวลวดเวลาลมพัดนะครับ ลวดมันจะไปเสียดสีกัน ไปขูดเอากิ่งให้มันเป็นแผลเดี๋ยวไม้เน่าอีกครับ นี่ก็เป็นการโน้มกิ่งครับโน้มกิ่ง โน้มกิ่งชวนชมนะครับ ไม้ก็จะเป็นทรงเป็นพุ่มสวยๆนะครับเด็ก วันนี้ก็แค่จะพาพี่น้องมาดูไม้ที่เรานั่งแท่นไว้ครับ ก็เลยมา โน้มกิ่งต้นนี้ก่อนนะครับทำเป็นทรงเป็นพุ่มก่อน ต้นนี้ก็จะพิเศษกว่าเขาหน่อยครับพี่น้องครับ ไม้ตัวนี้เกิดมามี9เสาครับ9เสา9ยอดนะครับเป็นไม้9ยอดพี่น้อง ไม้ดำไม้9ยอดนะครับ ก็ถือว่าเป็น เรื่องดีนะครับ สำหรับตัวผมนะครับ อ่ะโอเค การโน้มกิ่งก็อย่างนี้ครับพี่น้องครับ มันจะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ เวลาใบเขาเยอะๆมันก็จะเป็นทรงพุ่มนะครับสำหรับการโน้มกิ่งนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูครับไม้ชวนชมที่เรา นั่งแท่นเอาไว้ครับ จะเป็นยังไงครับ นี่เลยครับผมไม้ที่เรานั่งแท่นไว้ครับพี่น้อง วายตกแน่ๆฝน ไม้ยังไม่แข็งแรงนะครับนี่พี่น้องครับ มีดอกก็จริงนะครับ นี่เลยครับผมพี่น้อง คือไม้มันยังไม่แข็งแรงนะครับพี่น้องครับ เวลาออกดอกมาก็เดี๋ยวดอกเขาก็นี่ดอกไม่สมบูรณ์ครับนี่พี่น้องครับดอกไม่สมบูรณ์ครับ ดอกเยอะนะครับนี่ต้นนี้ <coughs> ต้นนี้ก็เป็นหอมมะลิครับหอมมะลิ ดอกเขาเยอะดีพี่น้อง นี่ก็ ใบเหลืองใบเหลืองแบบนี้ก็ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากพี่น้อง ไม้เขาจะออกดอกนั่นเองนะครับ ใบเหลืองๆนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ น้องครับนี่ ใบเหลืองๆนะครับนี่ เอานิ้วเขี่ยก็ร่วงครับนี่นี่ นี่ครับ เก็บออกนะครับนี่แบบนี้ต้องเก็บใบออกนะครับพี่น้องครับไม่ต้องปล่อยไว้นะครับผม ใบเหลืองๆนะครับช่วงนี้ก็เป็นปกติของเขานะครับ นี่ก็เหลืองเหมือนกันครับนี่ ใบเหลืองเลยนะครับแต่ว่านี่นะครับช่อดอกเขาครับนี่ นะครับ ไม้เขาก็จะติดช่อดอก หลายต้นเลยนะครับ หลายต้นเลย เราก็ต้องเอามาพักฟื้นเอาครับพี่น้องครับ เอาออกแดดสู้ลมสู้แดดอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะครับ นี่ สองต้นอยู่ด้วยกันนะครับ นี่ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับนี่ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับนี่ มีแผลนะครับไม้ก็เลยไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ต้องรอ ตัดเยอะเกินหมดแล้วไม้ครับ นี่ก็ขอให้รวยนะครับนี่ ดอกก็เริ่มมาแล้วครับเป็นพวงเป็นพุ่มนะครับไม้นี่ ช่วงนี้ก็ น่าจะป้องกันฝนนิดนึง ไม่อยากให้โดนฝนครับ ดอกเสีย เชื้อราลงอีกนะครับ นี่ก็ดอกครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไป2 ครั้งนะครับพี่น้องครับก็ปล่อยงดน้ำให้ดินแห้งไป นี่ก็ต้องมา จะต้องเอาน้ำมารดมั่งแล้วครับนี่เพราะว่าดินแห้งมากเลยนะครับ นี่ก็ดอกมาแล้วครับนี่ ไม้ที่เรานั่งแท่นไว้นะครับนี่เป็นไม้ที่เรานั่งแท่นเอาไว้นะครับพี่น้องครับ ผมก็จะนั่งแท่นไว้อย่างนี้ครับนี่ แล้วก็จะมาพักฟื้นไว้ ที่เดียวกันนะครับจะได้ดูแลง่ายครับ เราจะได้รดน้ำง่ายดูแลง่ายนะครับ จะได้ดูด้วยว่าไม้ต้นไหนมันสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์อะไรประมาณนี้นะพี่น้องนี่ ก็จะมืดๆหน่อยครับตรงนี้นะครับเพราะว่า แสงไม่เต็มที่นะครับ ใบเหลืองๆนี่ก็เดี๋ยวก็ร่วงหล่นไปครับนี่ ไม่อยากรอก็เอานิ้วดีดอย่างนี้ครับนี่ ก็หลุดไปครับก็หลุดไปนะครับ ก็หลุดอันไหนหลุดก็หลุดไปครับ ต้นนี้ก็ ตัดทำรากใหม่ครับนี่ต้นนี้นะครับ ตัดทำรากใหม่พักฟื้นหน่อย แข็งแรงแล้วล่ะครับไม้แข็งแรงแล้ว นี่ก็ ดึงออกได้แล้วครับนี่ พี่น้องครับ นี่เห็นไหมครับ ข้อดีของการคุมถุงไว้นะครับนี่ ไม้ที่เรานั่งแท่นไว้นะครับ นี่ เฟอร์รารี่นะครับนี่พี่น้อง ต้นนี้เฟอร์รารี่นะครับ ดอกจะสุดยอด ต้องยอมรับเลยนะครับ สุดยอดดอก ต้นสูงครับ พิเศษหน่อยครับ เดี๋ยวจะให้ดู เพื่อนของเขาอีกต้นหนึ่งนะครับเฟอร์รารี่เหมือนกันครับนี่ ครับพี่น้องจะเห็นรูปโปรไฟล์ของผมนะครับ นั่นแหละครับดอกเฟอร์รารี่นะครับ ดอกเพียบ นี่นะครับ เห็นแดงๆอย่างนี้ครับนี่ช่อดอกทั้งนั้นเลยพี่น้อง ดอกมาแล้วนะครับเฟอร์รารี่ อันนี้ผมก็รักษาแผลครับนี่ ครับ เรียบร้อยดี ถ้ารักษาแผลนี่ผมจะไม่ให้ไม้โดนน้ำนะครับพี่น้องครับ ผมจะมีจุดพักไม้จุด บำรุง จุดดูแลไม้ของผม ต่างหากเลยนะครับจะไม่เอาไปวางไว้รวมกับต้นอื่น ต้นไหนสมบูรณ์ก็ดอกดีครับถ้าไม่สมบูรณ์นะครับไม้ยังมีปัญหาอยู่ก็ เดี๋ยวดอกเขาก็จะร่วงออกไปนะครับเวลามีดอก ดอกเขาก็จะเหี่ยวแห้งไปนะครับ ดอกก็จะไม่บานให้เราได้เชยชม ครับ นี่ จุดพักไม้ของผมนะครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นฟลอรี่ครับนี่ น้องครับ เป็นไม้นั่งแท่นครับนี่ นี่ครับ สำหรับเรื่องของการนั่งแท่นนะครับพี่น้องครับอากาศเย็นไม่ต้องไปนั่งมันไม่ต้องไปทำมันครับ มันติดได้นะครับมันติดก็จริงนะครับนั่งแท่น ช่วงอากาศเย็นนะครับ แต่ไม้ไม่แตกตากิ่งนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำ รออากาศ อบอ้าวก่อนค่อยมาทำกันนะครับ ก็มีจุดพักฟื้นไม้ครับ เอาไว้ข้างๆสายเขียวนี่แหละ นี่ครับพี่น้องจะเห็นสายเขียวครับเต็มแหละ ว่าจะตัดทิ้งแล้วพี่น้อง มันเยอะไปปลูกเล่นๆมันก็เกิดเต็มอยู่เนี่ย ไม้แม่พันธุ์ครับ ดอกมาแล้วครับนี่ ขอให้ดอกเยอะๆก็พอครับผมจะเคลียร์เกสรผสมเกสรครับ นี่ นะครับ ส่วนไม้พวกนี้ก็จะเอาออกแล้วครับ เอาออกไปสู้ลมสู้ฝนสู้แดดครับผมพี่น้อง ครับ ปลูกใจเย็นครับชวนชมใจเย็นไม่ต้องไปใจร้อนกับมันครับ เดี๋ยวมันจะตายก่อนครับ นี่นะครับ ก็พาพี่น้องมาอัปเดตดูครับไม้ที่เรานั่งแท่นไว้นะครับ แล้วมาดูผม โน้มกิ่ง โน้มกิ่งชวนชมด้วยครับนี่ นะครับ คลิปสั้นๆพี่น้อง ลาไปก่อนครับผมพี่น้องครับสู้ๆนะครับผมปีใหม่ พี่น้องบางคนก็เริ่มงานวันนี้ครับ บางคนก็เริ่มพรุ่งนี้นะครับผม ใครเพิ่งเดินทางกลับมาก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนเลยนะครับ มาสู้กัน ต่อไป เป็นกำลังใจให้ครับพี่น้องครับ ลาไปก่อนนะครับผมคลิปสั้นครับวันนี้สวัสดีครับ